มาเด้อพี่น้องมากินข้าวง่ายนำกันครับ อันนี้ซุปบักมี่ฝีมือของคู่ยักษ์แมันบ่
บอดยักษ์บอดยักษ์
บอดยักษ์ อืม
เขาบ่ได้เอิ้นครูแล้วเขาเอิ้นบอดแล้ว
เอิ้นบอดโอ้เป็นบอดแล้ว
เป็นบอด
เป็นบอดแล้วโอ้โห มีแนวกินซ้ำนี่บ่ครับมื้อนี้ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ก็
มีซ้ำนี่โอ้ผู้หญาผู้หญิงกะบ่มีแล้ว
มามี่
เลยเฮ็ดเอง
เองเอง
อืมบ่ต้องงอ
ครับ
บ่เคยแค่
แม่
ยืนด้วยลำขาของตัวเอง
แม่
ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
แม่
สุดยอดอีหลีวะ นี่ล่ะมนุษย์ใจหินพี่น้องครับ บ่มีแม่บ้าน ก็ต้องเฮ็ดกินเอา บ่คิดฮอดเขาแน่บ่
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเลย
<laughs> บ่มีคำว่าคิดฮอด
บ่สน
อืม บ่ต้องไปคิดฮอดผู้ใดทั้งสิ้นเพราะสิเว้าให้ฟัง อ่า ผู้หญิงนี่ ถ้า เขาถิ่มเขาก่อนเขาบ่ต้องไปคิดฮอดดอกคู่ยากมันวะ
แม่
แต่ว่าถ้า เขาถิ่มเขาก่อนนี่เขาสิมีความรู้สึกว่าเขาผิดเด้ มากินน้ำกินข้าวค้ำกินกินน้ำค้ำปานผู้เฒ่าเถอะเดี๋ยวนี้ ถ้าผมเฒ่าปานนี้ผมกะว่า กินน้ำค้าผ้าเข่าเด้
แม่หัวขึ้นหอกไปนี่แหละ
เป็นหยัง เค็ม <laughs> เอาพี่น้องมากินซุปบะหมี่เค็มน้ำกันเด้อครับเด้อ ฝีมือของบอดยักษ์คู่ยักษ์ <laughs> โอ้บัดนั้นคือว่าสิลาบนกวะนึงบ่ลาบซ้ำ
หลับ
บ่ลาบอืมเอาถ้าลาบมื้อแลงก็ได้